นุ่มลิ้นหวานเด้งดึงในปากเรียกได้ว่าสดใหม่แล้วก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ วันนี้โคราชอินไซด์นะคะเอาใจคนรักปลาแดกเอ้ยปลาดิบค่ะคุณผู้ชมไปรับประทานอาหารกันที่นี่เลยค่ะ
ซามูไรแดนปลาแดกก็คือเป็นคนอีสานว่างั้นเถอะครับ
อ๋อคุณพี่จังหวัดอะไรคะ
ผมเป็นคนอุบลครับ
โอ้โหไม่น่าแต่ถึงเรียกว่าเป็นซามูไรแดนปลาแดก
ใช่
แต่ว่าเราขายซูชิปลาดิบ
เปิดร้านใหม่ถามว่าประสบการณ์มากแค่ไหนก็10 กว่าปีแต่ว่าประสบการณ์ในด้านเปิดร้านแบบนี้ต้องถือว่าเป็นมือใหม่มาก
ค่ะ สไตล์การตกแต่งร้านเป็นยังไงบ้างคะ
สไตล์นี้ก็คือคิดแบบไหนทำแบบนั้นชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น ในความรู้สึกของผมผมไม่ได้คิดว่าต้องเป็นอิซากายะหรือว่าต้องเป็นแบบสไตล์ที่ว่านั่งชิลแบบยังไงอะคือคิดแบบไหนก็คือทำแบบนั้นแค่นั้นเอง
เป็น วันนี้ค่ะมีเมนูอะไรบ้างคะที่แนะนำ
ในราคาที่เบาๆก็คือแคลิฟอร์เนียโรนะครับแล้วก็ฟูโตะมากิอย่างแซลมอนพวกนี้ครับเป็นราคาเบาๆ
ราคาเบาๆเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่คะ
ซึ่ง 100 บาทก็กินได้ครับ
โอ้โห นะคะอย่างเซตนี้ล่ะคะอยากจะมาแบบมากับเพื่อนๆหลายๆคนแล้วอยากจะรับประทานเซตนี้
ถ้าเป็นเซตนี้ก็จะอยู่ที่300 กว่าบาทครับแต่ถ้าเป็นเซตใหญ่ก็1,000 กว่าบาทขึ้นมาอีกนิดนึงสำหรับลูกค้าที่มาหลายท่านนั่งนานอาจจะมีเครื่องดื่มนั่งดื่มอะไรประมาณนี้ด้วย
อ๋อ ในช่วงนี้มีโปรโมชั่นสำหรับเปิดร้านใหม่ไหมคะ
โปรโมชั่นเปิดร้านทานเท่าไหร่ก็ได้เช็คอินที่ร้าน จะได้แซลมอนฟรีเซตตัวนี้ครับผม
โอ้โหไม่ว่า
แล้วก็ถ้าทาน300 บาทขึ้นไปก็จะได้บัตรสะสมแต้ม300 บาทคือ1แต้ม10 แต้มมาแลกซาซิมิได้1เซตครับ
ที่ตั้งร้านนิดนึงค่ะอยู่ตรงไหน
ที่ตั้งร้านตลาดโรงทอนะครับแล้วก็ แยกไฟแดงจอหอ มาง่ายมากที่สุดวันเวลาก็เปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดแล้วก็เวลาเปิดก็
ค่ะ
10:30 นถึง 3 ทุ่มครับผมสามารถโทรมาจองโต๊ะได้ครับเบอร์ 0844303430
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะดูเมนูหรือแม้กระทั่งที่ตั้งนะคะสามารถเข้าไปที่เพจของ
เพจจักรพรรดิซูชิซามูไรแดนปลาแดกครับผมฝากร้านด้วยนะครับสำหรับเมนูก็ไม่แพงมีเงิน100-200ก็เข้ามานั่งทานได้อิ่มได้เหมือนกันครับ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะมาลิ้มรสเรื่องของซามูไรแดงปลาแดกนะคะที่เขาทำปลาดิบได้น่ารับประทานแบบนี้นะคะมาได้เลยค่ะที่ร้านจักรพรรดิซูชิใช่ไหมคะ
จักรพรรดิซูชิซามูไรแดนปลาแดกครับผม
สุดยอดเลย